สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะพามาดูหน่อ และก็มาเปรียบเทียบหน่อนะครับ ว่าหน่อไหนที่จะพร้อมตอนนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชม ในประเทศไทยนะครับหรือว่า ในต่างประเทศก็ ก็ดีนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะเลือกตอนหน่อ จากต้นแม่นะครับที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เลือกตอนหน่อ ที่ต้นแม่ปลูกจากเพาะเมล็ดที่มีรสชาติดีนะครับท่านผู้ชม หรือว่า ต้นตัวผู้ นะครับ ที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูหน่อนี้นะครับท่านผู้ชม อายุประมาณปี สองเดือนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า หน่อนี้ใหญ่นะครับ ก็เกือบเท่าๆกับ ลำตัวของผมนะครับแต่ละหน่อนะครับท่านผู้ชม ครับ เป็นหน่อของ พันธุ์บาฮีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ผมเหลือไว้สามหน่อครับ ลักษณะหน่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูในโคนหน่อนะครับท่านผู้ชมที่พร้อมตอนนะครับ ด้านในนะครับก็จะมี รากงอกออกมานะครับท่านผู้ชม ในโคนโคนของหน่อนะครับท่านผู้ชม ที่จะพร้อมตอนนะครับ ก็แสดงว่า โคนของหน่อในส่วนล่างนะครับท่านผู้ชม พร้อมที่จะ แทงรากนะครับออกมาจากโคนหน่อ พร้อมที่จะขยายพันธุ์ครับท่านผู้ชม หน่อที่พร้อมตอนนะครับท่านผู้ชม ไม่จำเป็นนะครับว่าหน่อนั้นต้องโตนะครับ แต่อายุเนี่ยต้องได้นะครับประมาณ อย่างน้อยนะครับที่ต้นแม่ที่สมบูรณ์นะครับทำให้หน่อโตแล้วก็ โคนของหน่อนี้แก่เร็วนะครับ เราก็จะตัด ก้านใบออก ในช่วง โคนของหน่อนะครับเพื่อเร่งให้ โคนหน่อนี้แก่นะครับสามารถที่จะ ต่อแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะครับแล้วก็ออกรากได้เยอะนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูหน่อของอีก ต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็น พันธุ์ เอ็ดอาหารเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับท่านผู้ชม ที่มีลูกลักษณะ ยาวนะครับ หน่อก็พร้อมตอนแล้วนะครับท่านผู้ชม อายุหน่อได้ปีสามเดือนนะครับแต่ว่าหน่อนี้เล็กนะครับ หน่อนี้ไม่ไม่โตเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับหน่อของบาฮีเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับ ก็เท่ากับ กระถางขนาดเล็กแบบยาวนะครับใหญ่กว่าต้นแขนผมประมาณสองเท่านะครับ ในแต่ละหน่อครับท่านผู้ชม เรามาสังเกตโคนหน่อครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมีรากแทงออกมาจาก โคนของหน่อแสดงว่าหน่อนั้นนะครับ มีความพร้อมที่จะทำการตอนและก็นำไปขยายพันธุ์แล้วนะครับท่านผู้ชม หน่อนี้ พร้อม ที่จะทำการตอนเพื่อขยายพันธุ์ได้เร็วนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ตัดก้านจันทร์ออกตั้งแต่หน่อยังเล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เพื่อที่จะเร่งให้หน่อนั้นแก่เร็วนะครับ เราเราก็ทำการตอนได้ เร็ว นะครับเพื่อนำไปขยายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม ทีนี้นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู หน่อนะครับที่ยังไม่พร้อม ที่จะ ตอนแล้วก็นำไปขยายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นหน่ออ่อนครับอายุ ประมาณ เจ็ดเดือนนะครับท่านผู้ชม หกเจ็ดเดือน นะครับ แต่หน่อใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะ ตอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับยังอ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่สามารถที่จะ ตอนได้นะครับ แต่หน้าหน่อแต่ละหน่อนี้ ใหญ่ก็จริงนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำการ ตอนได้นะครับเพราะว่า นะครับ โคนของหน่อยัง ยังอ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชม ราก ไม่สามารถที่จะแทงออกมาได้นะครับ ในส่วน โคนของหน่อยังอ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเราทำการตอน ในช่วงนี้นะครับที่ โคนหน่อยังอ่อนอยู่นะครับ ก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับท่านผู้ชม ถ้ารากออกก็ออกมาได้น้อยนะครับ ถ้าเรา แยกหน่อแล้วนำไป ชำนะครับ การเจริญเติบโตก็ได้ช้าเพราะว่ารากนั้น ออกมาได้น้อยนะครับท่านผู้ชม หน่อเล็กนะครับถ้าอายุได้ โคนของหน่อแก่อายุ ก็มีรากออกมาหรือว่า เมื่อตอนไปแล้วนะครับ รากออกมาได้เยอะนะครับ เมื่อเราแยกหน่อไป ไปชำไว้ก่อนหรือว่าไปปลูกลงดินนะครับ หน่อนะครับก็จะ เจริญเติบโต ได้ดีนะครับ ดีกว่าที่จะไปตอนหน่อที่อ่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ผลด้วยนะครับแล้วก็อาจจะ ตายด้วยนะครับ สำหรับหน่อที่หน่ออ่อนแล้วก็ไปทำการตอง เพื่อขยายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผมก็จะทำการตอนนะครับ เพื่อแยกหน่อนำไปขยายพันธุ์นะครับ ผมก็จะ มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ